ทำไมมันมันมันย้ำและใช้ได้ไม่ได้อะนะ ตัวนี้ไม่เป็นไรหรอกแค่ตัวเดียว นะในถอดออกมาเป็นรอยเก่าอยู่เพราะว่าเอ๊ะทำไมเขา เขารอยเขาย้ำมาแต่เขา คนอย่างควันก็แงกก็แงกอยู่แสดงว่าอันนี้เขาปล่อยให้หลวมปล่อยให้มันเสียงดังแล้วไม่ยอมมาทำรูจะกว้างหมดเลย นะ ทีนี้รูพวกนี้ก็จะใหญ่ทีนี้ต้องใส่น็อตเม็ดย้ำตัวใหญ่แล้ว อันนี้ก็ลาวนิดนึง แต่ล้ำไว้เป็นสำรองได้ นี่ของมันมา คนสมัยก่อนนะเขาย้ำเขาย้ำเองใช่ไหม เขาย้ำเองแต่เม็ดย้ำเขาน่ะตัวตัวเล็กๆ แต่อันนี้ต้องใช้ตัวใหญ่และเบอร์ใหญ่ ของเราทำจะเบอร์เดียว อันนี้ก็ใช้เบอร์ของเราเราของเราได้ที่เราจะย้ำนี่ ทำได้ ถ้าไปลงกลึงลงกลึงเขาบอกว่ามันแตกแล้วมันต้องมาย้ำหรอก แต่ลุงข้าจะทำให้ดูอะ อันนี้เราต้องทำเองแล้วล่ะ รอยมันปล่อยหลวมจนเม็ดย้ำ ตัวนี้ใหญ่ รอยรอยตรงนี้มันหลวมใช่ไหมบานมันเลยข้างนี้อยู่ข้างหลัง ตรงนี้เดี๋ยวเราตรงนี้ตรงนี้เราต้องใช้สมองเราเองแหละ ส่วนมากเราก็จะย้ำเองฉะนั้น เราเราย้ำให้ดูเลยว่าหลายขั้นแล้ว ทำเอง เมื่อก่อนข้อเหวี่ยงใหญ่เราอาจารย์ไฟนี้แหละแต่มาแต่งรูนี้เอาเอาข้อเหวี่ยงเบอร์สิบเก้าใส่ก็ทำมาแล้ว แต่ต้องแต่งตรงนี้ให้มันกว้างแล้วเอาเข้าได้แล้วก็ย้ำทุกวันนี้เรารู้วิธีทุกอย่างการกระทำ อันนี้ไว้สำรองไป อันนี้ของแท้ที่มีตัว พี อยู่ แต่เสือกจานไฟมันลาวแตก